ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน อยากจะพูดถึงที่มาที่ไปของคำว่าเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เพราะว่ามีอยู่ในคัมภีร์นะนำมาแบ่งปันญาติโยมเป็นข้อคิดเตือนใจ พระพุทธเจ้าท่านได้พูดถึงมิตรวินทุกกะ เป็นลูกของเศรษฐี พ่อเขาเสียชีวิตอยู่แต่แม่ แม่เขาเป็นพระโสดาบันนะ ปฏิบัติธรรม หมั่นให้ทานรักษาศีล แล้วก็ปฏิบัติสมาธินะ เป็นพระโสดาบันก็อยากให้ลูกเนี่ยไม่อยากไปตกในนรกอยากให้ลูกเนี่ยได้หมั่นสะสมบุญได้ทำคุณงามความดีไว้บ้าง จ้างลูก หนึ่งพัน กหาปณะให้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้า ปรากฏว่า ไม่ได้ไปนะไปอยู่ข้างใต้ศาลาแทนนะแล้วก็นอนอยู่ตรงนั้นไม่ได้ฟังธรรมหรอกนอนอยู่ตรงนั้น นะ แล้วแม่ก็ต้องให้เงินไป หนึ่งพัน กหาปณะลูกเอาไปลงทุนทำธุรกิจปรากฏว่าได้เงินมาอย่างรวดเร็วดีใจ เลยอยากจะออกเรือ ท่องทะเลไปต่อปรากฏว่าแม่ก็ไม่อยากให้ไปเพราะอันตรายและรู้นิสัยลูกก็ขวางลูกไม่ให้ไป อยากรักษาชีวิตลูกไว้ปรากฏว่า คนเป็นลูกไม่ฟังนะผลักแม่ลงไปนั่งกับพื้นเสียอกเสียใจ นี่คือแรงกรรมมาแล้วนะความอยากมาแล้วเพราะใช้ชีวิตเป็นไปด้วยตัณหาทยานอยากไม่มีสิ้นสุดสักทีนะเขาก็ล่องเรือไปกับกลุ่มเพื่อนเขาปรากฏว่าเกิดเหตุเพศภัยธรรมชาติตลอดทาง กลุ่มเพื่อนก็คิดว่ามันต้องมีคนบาปอยู่บนเรือ เลยจับฉลากเอานะความเชื่อของเขาจับฉลากเอาปรากฏว่าจับสามครั้งมิตรวินทุกกะเป็นชื่อเขาสามครั้ง จึงถูกปล่อยล่องแพไป เขาก็ล่องแพไปไปเจอเกาะเกาะหนึ่งเข้านะก็เห็นว่าเป็นโอ้เทพธิดานางฟ้าแต่จริงๆแล้วคือเป็นนางเวมานิกาเปรตต้องเสวยสุขเสวยทุกข์เจ็ดวันเจ็ดคืนนะ เจ็ดวันแล้วก็อีกเจ็ดวันแล้วก็ไปถึงปุ๊บก็ไปเจอเปรตสี่ตนมองว่าเป็นนางฟ้าก็เสวยสุขอยู่บนนั้น พอครบเจ็ดวันปุ๊บนางก็ต้องไปเสวยทุกข์แล้วบอกว่าอยู่นี่นะเดี๋ยวมาใหม่ไม่ฟังก็ไปต่อ ไปอีกเกาะหนึ่งก็เจอเปรตอีกแปดตน เสวยสุขกันต่อกับนางต่อมาไปอีกเกาะหนึ่งก็เปรตสิบหกตนอีกเกาะหนึ่งเกาะสุดท้ายก็เปรตสามสิบสองตน เสวยสุขยังไม่พอความทยานอยากตัณหานั้น จึงจะไปต่อ ไปต่อจากนี้นั่นคือนรกแล้ว นรกชัดๆแล้ว นะก็ไป โอ้ไปถึงบนนั้นปรากฏว่าเห็นเป็นคนกำลังใส่เครื่องประดับบนตัวนะโอ้สวยงามนะ แต่จริงๆแล้วมันคือเครื่องพันธนาการ แล้วก็ กงจักรกดกำลังบดหัว เลือดเต็มหน้าก็กลับมองเป็นว่าอ๋อเป็นเครื่องประดับบนหัวแต่งเติมเขียนหน้าตาด้วยเครื่องสำอางใดๆก็แล้วแต่นะปรุงแต่ง เป็นสีสันสวยงาม กำลังร้องโหยหวนเจ็บปวดมองว่าเป็นการร้องเพลงสุขใจ เดินเข้าไปหาเปรตบอกว่าเราขอได้ไหมเครื่องประดับบนหัวเนี่ยอยากได้บ้าง ขยันขยอจนเปรตคิดว่าโอ้คงหมดกรรมแล้วของเรา เลยโยนกงจักรไปให้เต็มหัว รู้สึกตัวตาสว่างทันทีเมื่อความทุกข์ความเจ็บปวดมันเกิดเลือดแดงฉานเริ่มไหลลงมา ลุกขเทวดาอยู่บริเวณนั้นออกมาพอดีแล้วก็สอนนี่แหละ เห็นไหมล่ะเพราะเป็นแรงกรรมที่เจ้าได้ทำนี่แหละตัณหามันเยอะนัก มิตตวินทุกะก็เลยถามว่ามันกรรมอะไรของผมกรรมตั้งแต่เจ้าทำร้ายพ่อแม่แล้วผู้มีอุปการะคุณทำร้ายแม่ของเจ้าให้เจ็บปวดเสียใจ นะทยานอยากไม่มีที่สิ้นสุดหลงระเริงในโลกใบนี้ทยานอยากทั้งเปรตสี่ แปด สิบหก สามสองตนทยานอยากไม่มีที่สิ้นสุด นะ เมื่ออำนาจปรารถนามันไม่มีวันเต็มขนาดนี้แล้วแล้วก็มันก็เหมือนกับแม่น้ำที่เสมอด้วยตัณหาไม่มี เติมไม่มีวันเต็มเติมไม่มีวันหมดอยากไม่มีวันหมดจึงต้องมารับกรรมเห็นกงจักรเป็นดอกบัวกงจักรกดก็ปั่นหัวเรื่อยไป อยากให้ญาติโยมได้แง่คิดนะไม่ต้องรอนรกเมื่อเราตายแต่ให้ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเรานั้นไม่รักษาความดีไว้ หลงอยากผิดลูกผิดเมีย นะหรือไปคดโกงขโมยของเข้ามาทำให้เขาเสียหายทุกข์ใจก็แล้วแต่เนี่ยอย่าคิดว่ากรรมมันตามไม่ทันมันตามทำเสมอ ตามทันตลอดเวลาแล้วนรกจะอยู่ในใจเราตั้งแต่ณบัดนี้ที่เราได้เริ่มทำให้สร้างสมาธิไว้เสมอเพื่อที่จะได้ไม่หลงไปสู่นรก ก็คือไม่สร้างความชั่วดึงดูดความชั่วเข้าหาตนให้สร้างกรรมดีดึงดูดกรรมดีเข้าหาตนเป็นตัวเตือนสอนใจตน อยู่สม่ำเสมอให้รู้จักพอให้รู้จักวางให้รู้จักเข้าใจว่าความดีมันดีกว่าความชั่วมันทำเอาไว้ สมาธินั่นไงทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร